อแบบว่า
เบิกผ้าไปอีกตั้งเยอะ
ขอ ในที่สุด
อ่าเอาเทปเอาเทปเอาเทป
ฮะ จะให้ดึงออกไหม
ถูกถูกเหนือละถูกละ
ดึงหน่อยไหมฮะ
ดึงนิดนึงเอาเทปติดเนี่ยเอาเทปติดหลอก เบาๆหย่อนหย่อนขาข้างหนึ่งได้ฮะ
พี่อาร์ตอีกนิดนึงค่ะพี่อาร์ตค่ะ
น้ำหนัก
ขาขาขานี้
ลองลองลองสลับได้ไหมฮะ ข้างนี้ดีกว่า
ได้ค่ะจะก้าวออกประตูอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ แต่ว่าไม่ต้องก้าวจริง
ค่ะ
แค่แบบเหยียดลงมาไปเฉยๆนั่นแหละฮะประมาณนั้นแหละโล
ครับ สงสัยต้องเปลี่ยนเป็นนิ้วชี้ค่ะ
ไอ้อาร์ตอาร์ตข้างหลังมันเห็น
ก็ไม่เห็น
หนังสืออะไรนะเก็บไว้
บางที
อาจจะจับเตี้ยข้างสูงข้างก็ได้ไม่ต้องเท่ากัน บานนี้เข็นออกไปได้อีกเข็นบานนี้ออกไปได้อีก
อันนี้น่าจะเห็น
เออนิดนึงเออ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  ขึ้นดีกว่าฮะขึ้นขึ้นดีกว่า โอเคดีครับ ยิ้มอย่างเดียวหนึ่งสอง ดีครับ เข็มขัดตกไปนิดนึง
ใช่
มันตกไปนิดนึง
เรียกพี่วัดเอาเข็มออกมา
นั่นแหละแต่ไอ้อาร์ตอาร์ตดูเอาเอา
เอาเข็มกลัดมากลัด
เทปพึงข้างหลังได้ไหม
เอาสกอตเทปแปะเลย
เออเทปแปะดีกว่าเดี๋ยวทิ่ม
สวยค่ะ
หย่อนหย่อนขาข้าง